สวัสดีครับทุกคน เนื่องด้วยกระแสของซีรีส์ Squid Game นะครับ ที่ไม่รู้ว่าตอนนี้ซาไปแล้วหรือยังนะครับ ผมก็เลยหาเกมของ fanmade Squid Game นะครับ ซึ่งผมหาเจออยู่ 3 เจ้า แต่ผมโหลดมาแค่ 2 เจ้านะครับ ซึ่งเจ้าแรกที่ผมเอามาเนี่ยดูแล้วโอเคที่สุดแล้วนะครับ โอเค เรามาเริ่มเล่นกันเลยครับ กดโทรศัพท์ 4 โทร 5 4 7 อะไรเนาะ แล้วก็มองรูปภาพสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลม เฮ้ยมีรถมา โอ้ยโดนพาขึ้นไปแล้ว คุณคือ1ใน60คน ชนะเกมแล้วคุณจะได้รับรางวัลอย่างงดงาม ขอให้โชคดี ซึ่งอันนี้เขาจะมีอยู่แค่เกมเดียวครับ เกมเนี่ยแหละครับ คุณเด็กคนนี้ครับ ซึ่งอย่าให้เด็กเขาเจอเราตอนขยับนะครับ ตอนนี้หันอยู่ ไป เฮ้ย หยุด ไปดูหน่อยดิโอ้โห หน้าเรา <laughs> โอ้ทุกคนหน้าเหมือนเราหมดเลย เฮ้ย มาแล้ว วิ่ง เฮ้ย ชุบ หยุด โอ้โห ตายกันละนาวเลย <laughs> ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย หยุด เอ ตายกันเลย ข้างหลัง เขารอดแล้ว เกมนี้เรารอดแล้ว เฮ้ย ชุบ ยูฮู ยูฮู เต้น ยูฮู อันเต้นเต้นเต้น ยูฮู ผ่านแล้ว เต้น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  ยูฮู เต้นกันหมด ยูฮู ทัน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  เหลือกี่คน12 คน โอเค ต่อเลย มันไม่ไปเกมต่อไปครับ มีอยู่เกมเดียว เพราะว่าเกมอื่นเขากำลังทำอยู่ครับ ไม่รู้ว่าจะทำต่อหรือเปล่า ไป หยุด มีใครโดนไหม ไม่มี ไปแล้ว เราต้องเป็นผู้ที่เหลือรอด เราต้องได้เงินรางวัล อุ้ย มีคนตายไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย ชบ มา มีใครโดนไหม ไม่ ผมโดนคนเดียว ผ่านแล้ว เต้นดีกว่า เชิง ว่าไงรอดกันกี่คน เหลือ6คน ต่อเลย6คน มา วิ่ง เฮ้ย หยุด แหม ใจเย็นๆ เฮ้ยฮัลโหลวิ่ง ไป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  เอ้ยเกินครึ่งสนามแล้ว ไม่มีฮะไปลูก ไปแล้ว <laughs> ผ่านแล้ว รอดกี่คน อุ๊ย <laughs> เต้นดีกว่า เหลือกี่คนเหลือ3คน ต่อ 2 1วิ่ง ไปแล้ว หยุด เฮ้ยไปแล้ว เฮ้ยหยุด ไม่ได้แอบหรอก ไปแล้ว เฮ้ย ไม่ได้แอบไปแล้ว <laughs> นี่เหลือ2คนแล้ว เราจะต้องชนะให้ได้ ด้วยหน้าอันยิ้มแย้มของเราเนี่ยแหละ ไปแล้ว เฮ้ยหยุด นี่ อีกคนก็เก่งฮะ นี่ ดูเราสเต็ปผิว อ้าวโดนไปแล้ว รอดแล้ว ไปแล้ว <laughs> ชนะแล้ว เงินรางวัลตกเป็นของเราแล้ว <laughs> จบแล้ว ด่านต่อไปมาเร็วๆนี้ โอเค ก็จบไปแล้วอันของเจ้าแรกนะครับ เดี๋ยวต่อไปไปอีกเจ้าหนึ่งเลยนะครับ โอเค มาที่อีกเจ้าหนึ่งนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาจะมีอยู่3เกมนะครับ ซึ่งมันจะมีห้องแบบ multiplayer กันด้วยนะครับ แต่ผมจะเล่นแค่ซิงเกิลนะครับ เนี่ยครับ มี3เกม ก็คือมีเกมแรกก็คือ ไม่ให้ตุ๊กตาเด็กมันเจอเราตอนขยับนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นกระจกแก้วที่เดินสเต็ปนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือชักเกยอร์ มาเราเริ่มกันที่อันแรกก่อนเลยครับ
첫 번째 게임은 무궁화 꽃이 피었습니다입니다.
มา เริ่มเลยครับ
술래가 무궁화 꽃이 피었습니다를 외치는 동안 전진할 수 있으며 이후에 움직임이 감지되면
พูดเร็วๆหน่อย จะเล่นแล้ว เอ้ามาเริ่มแล้วเหรอ เฮ้ยหยุด ไม่เร็วเท่าเจ้าก่อนเลย ไม่จะทันไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนโดนไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยหยุด อุ้ยโอ้โหโอ้โหแล้วก็ฉุดไปแล้ว เร็ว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 เฮ้ยหยุด โอ้โหตายเยอะเว้ย โอ้ยผ่านแล้ว สิ เอ้ายังขยับอีกเอ้าตายกันหมดเลย เรารอดอยู่คนเดียว วีมาอันนี้ละเกมที่2อันนี้ยาก เออไม่ไหวแฮะ อันนี้เกมเราคือเราต้องออกเลยผมสัก 2-3 ตาแล้วผมก็เปลี่ยนไปเกมชักเกยอร์ครับเพราะว่ารู้สึกเกมมันโอ้ยแย่ล่วง โอ้ยเมื่อกี้มีขย้ำศพเราอีกสักตา นี่แม่งดวงล้วนๆเลย อุ้ย ว้าไม่ได้เลยอุ้ย ผ่านยังไงเดี๋ยวนี้ดูยังไงดูยากมาที่เกมชักเกยอร์อันสุดท้ายนะครับ ก็คือ กด F เพื่อเริ่ม กด F เพื่อเริ่มเกมมา แล้วเราก็กด Enter รัวๆ เพื่อดึงเชือก เกมเขาไม่ค่อย นี่ เหมือนเราจะนำอยู่เร็วๆเร็วๆเพราะว่าถ้าเกมจบ อันนี้คือคอก็ค้างแล้วครับอุ้ย ตัดเชือกไปแล้วอุ้ยล่วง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  เราชนะแล้วครับเกมมันหยุดแล้วครับ แต่ว่าเกมมันยังค้างอยู่เพราะว่ามันไม่ได้ไปด่านต่อไปเพราะว่าด่านหมดอยู่แค่นี้ โอเค ออกได้เลย ก็จบไปแล้วนะครับ กับเกม fanmade ของ Squid Game ที่ผมหามาได้ตอนนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของผมได้นะครับ สวัสดีครับ